มาเป็นเมฆ
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะเกิดที่ยังขืนเพิ่นก็ได้มากเวที
ไปเบิ่งมารอบนึงก็ได้มั้ง ไปเบิ่งมารอบนึงแล้ว
ก็ได้มากเวทีกลางคันค่ะพี่น้องค่ะ งานบ่ทันได้แล้วเลยนะคะ
ไปมาฝากสาวคนนี้ ผู้นี้
เมื่อกี้ลมมานะคะพี่น้องค่ะลมมาบักแฮงเลย
ไปเลยครับผม
วันนี้ มาแสดงความยินดีกับ
ขอบคุณฮักดีที่ฮักเหล็กนะแม่เนาะโอ้ชนหนัก
พี่มะเดี่ยวนะคะเปิดร้านใหม่นะคะ
สามซองฮักดีที่ฮักเหล็กโอ้ยอันชนหนักเจ้าของแล้วก็ให้ดีที่ฮักเหล็ก เลยวะ
พายุมากค่ะพี่น้องคะเมื่อกี้นี่ก็เลยได้มาเวทีกับท่านหันนะคะ
เอา เฮ็ดเอาเฮ็ดโลด
เก็บผ้าม่านนะคะ
ไม่ยังดอก เนื้อเขามีหลายอยู่
แม่
มากับบอสนะคะวันนี้
ว่าชื่อกันมันไปหมดหรอ มันไปโควิดหรอพอแล้ว
จดหมายไกลสามสองส่งน้องมาเป็นประจำห้ามง เจ้าคนเดิมส่งมาเป็นประจำห้าม ใจปฏิปาน้องคนจนที่รักบ้าน
ว่ามีเป็นมากมายจากใจที่ได้คนมองควรตรา จะตอบตอบที่ไม่บังคับตั้งใจเอวบางไม่ดังหมดหนทางที่ควรอ้อนแฟน ใจ
จะรับเหรอเด้อ
เจ้าคงมีเจ้าของไป เจ้าของไปในหัวใจบ่มีดีอาจจะหมายกันนี้เพราะสังสำบ่อยากมองละกันบ่ชอบจะยอมจิตมันเลยดังควง ดังควงชีมันเลยดังควง
ไม่สะดวกไม่บังคับตอบหรอกนะ ไม่สะดวกไม่บังคับตอบหรอกนะไม่มีเวลาส่งไม่เป็นไร
จดหมายคนไม่ได้ลง เอวกลมไม่รักใจ อุตส่าห์เขียนด้วยความรักหนักใจหนึ่งเดือนนั่งเขียนนั่งไปส่งใจ ไปสามสอง เสือเสือเสือเจ้าภาพบอกว่าบ้านนี้บอกมีผู้ใส่บ่เนาะคือบ่มาก่อนนะฮะ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ ของตายเน่ ของตายเน่สิต้นแม่ หากเป็นคน ที่น้ำเจ้ามอง จังเบาสุขเลือดหัว ดังแก้วดังแก้วหัว ดังแก้ว
ไม่ตอบจดหมายซอยไปเนี่ย
แค่ไม่ตอบจดหมายไม่รักที่ใจส่งขึ้น
มาหลายนะคะ ทีมสาวหน่อยเฮา โอ้ตอนนี้ฝนตกแล้วค่ะพี่น้องคะ
ขออนุญาตด้วยนะครับฝนตก
ฝนตกแล้วนะคะพี่น้องคะ ฝนตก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 ฝนลงเม็ด
ซอยกันเมื่อกี้แล้วครับ
เอาเก็บซอยกัน ถุงอยู่ใส่อ่ะ
เดี๋ยวถุงอยู่พุ่นละเดี๋ยวเอาถุงอันที่บอกมาเลยเด้อ
กระเป๋าดำๆแหม
แต่เมื่อกี้แล้วอุ้มไปอยู่
โอ้ฝนแห้งแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ไอ้เข็มกระเป๋าอยู่พี่เด้อ รักษาทชีวิต
โอ้ยพี่น้องครับ เปียกเปียกใครอยู่บ่เปียกไหล ใครอยู่บ่เปียกไหลแลนอุ้มลงมาท่านพี่น้องเอ้ย ถุงอันที่บอดก็อยู่พุ่น
แม่ว่าบอกพ่อ
วันนี้มามวนกับว่าฝนตกกับวันนี้
3 นาทีเสียจานหลุดนะ3 นาทีหายเดี๋ยวจานต่อคาถากัน ปิดไปตัว เดี๋ยวจานต่อคาถาเขาเดี๋ยว3 นาทีหาย
แมวบัวชวนมาโลดทัว
มันมีภาษาบริสุทธิ์ที่นี่
กำลังเก็บของนะคะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวจะไปเข้ารายการแมวล่าต่อนะคะ พี่น้องอย่าลืมขอไปเบิงเด้อขอไปเป็นกำลังใจเด้อค่ะ
เอ้า ถามอีหอดอยู่มึงอยากตัวว่าเท่าไหร่เท่าไหร่
นะคะ เจ้าของงานค่ะ พี่มาเดี่ยวนะคะ
ต่อยตัวจับต่อยตัวนี่
ได้เลยบ่
เฮ็ดบุญเปิดร้านเอาเริกเอาย่ามนะคะ พี่น้องค่ะ คาเฟ่191นะคะ
มวนหันมาบ้านนี้ ฝนตกกับวันนี้
ความหมายอันนี้จะมีแค่เรื่องอันนี้ขอเขามาซอย
มักมวนค่ะ มักมวน
คนละ3,000เราจาก15,000ผมให้คนละ3,000ปกติเรา
เครียด
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
กดไลค์กดแชร์ลำลำรวยๆนี่ล่ะเด้อดัง
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ลงอยู่จ้า เก็บของกลับสำนักงานนะคะ นี่นะคะร้านเพิ่นค่ะพี่น้องค่ะ ยังไม่เสร็จสมบูรณ์เท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเปิดเอาเลิกเอาย่ามนะคะ พี่น้องค่ะ ร้านคาเฟ่191นะคะ ซื้อร้าน พี่น้องมาแวะอุดหนุนได้เด้อค่ะ นี่นะคะ อยู่เส้นโกสุมท่าพระนะคะ พี่น้องค่ะ อยู่ใกล้ๆบ้านแพงค่ะ โอ้ตกแห้งแล้วค่ะพี่น้องคะฝนตกแรงแล้ว
คีย์บอร์ดไหม เบียร์ก็ได้เอา เข้าข้างหน้าอะไรครับคีย์บอร์ด ปกติมันจะเป็นรถปิกอัพ ไปแล้วก่อนนะนัท ครับ เอ้า เชียน เดี๋ยว จ้างอันกระเป๋าอันคีย์บอร์ดเลยครับ กระเป๋าคีย์บอร์ด กระเป๋าไว้ใช้บ้าง กระเป๋าคีย์บอร์ดอยู่ไหนผู้ใดถอด
คีย์บอร์ดบ่เห็นมา
กระเป๋าคีย์บอร์ดไหมกระเป๋าใส่คีย์บอร์ด
ประคอตามประคอประคอเป็นพวก
บ่ เดี๋ยวจะไปหาประคอ
ตามประคอ
นะคะพี่น้องคะขึ้นรถแล้วนะคะ พร้อมที่จะเดินทางกลับแล้วนะคะ
อะไร เขียนเท่าเรียน ไปถามอยู่ครับไปถามกับเขาอยู่
นี่พอแรมก็มาแล้วนะคะ พี่น้องค่ะ
ลมมันไหวพี่น้องเอ้ย ฝนไหล
ขึ้นรถแล้วเหลือไอเข็มนะคะ เหลือพี่พระเอกเข็มนะคะบอสก็มาแล้ว
มือวามือวามา
พี่โทนก็มาแล้วนะคะ
ครับแล้วลงมาเดี๋ยวข้ามมา
เดี๋ยวพี่เข็มแล้วกลับไปเอากระเป๋าคีย์บอร์ดอยู่นะคะ พี่น้องคะลืมใบอยู่เทิงเวทีนะคะ ไปค่ะ ขึ้นรถกันเลย นี่ขึ้นรถแล้วนะคะ พี่น้องคะอยู่บนรถตู้แล้วนะคะ
มาเดียวนี่มาเฮ็ดที่เจ้าของ
โอ้เมื่อกี้พายุมาแห้งบัดเดียวเลยค่ะลมแห้ง ค่ะคลิปนี้น้องจินฝากไว้ส่ำนี้นะคะ พี่น้องค่ะฝากพี่น้องเข้าไปกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องน้องจินลำเพลิน Official ด้วยนะคะ พี่น้องค่ะคลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ